คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง ไรอัน คิง นะครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอัน คิงนะครับนะ วันนี้นะครับก็ คลิปนี้นะครับมาต่อกับ อี พี ที่สองนะครับนะ อี พี ที่สองนี่นะครับกับเกม Aztec นะครับขุมทรัพย์แห่ง Aztec แต่ว่าเกมสาวถ้ำของเรานั่นเองนะครับนะก็ อี พี ที่สองนะครับผมมาเริ่มเกมสาวถ้ำก็แล้วกันนะครับนะมาต่อกันเลยนะครับกับที่ ภารกิจของเราของเราที่ตั้งไว้นะก็คือพิชิตแสนนั่นเองนะครับนะก็ ก่อนเข้าเริ่มเกมนะครับก็ช่วยกันกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะไปเราไปลุย อี พี ที่สองกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับทุกคนมาต่อกันใน อี พี ที่สองเลยนะครับนะต่อกันเลยครับทุนเดิมนะครับแต่คนละเกมกันนะ เป็นหนึ่งร้อยเหมือนกันนะครับผมขอซื้อเลยนะครับเพื่อความรวดเร็วทันใจนะครับอืมเฮ้ย scatter มาห้าว่ะ อีกสักหกปะ เฮ้ยมาหกตัวเว้ย โอ้ย เฮ้ย ซื้อปุ๊บเข้าหกเลยว่ะสิบสี่หมุนนะฮะทุกคนไปลุยกัน อุ้ยเจ อืมไม่ไหลวะเก็บตัวคูณไว้ก่อนทุกคนแล้วเดี๋ยวเราค่อย ไปแตกรอบหลังก็ได้นะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เอา เงียบอะไรครับเนี่ย คิวตัวทองได้โอ้ยตัวทองไม่ไหลวะสิบไหลอยู่ ตัวทองได้ไหมเฮ้ยโอ้ยทุกคนพันเก้า สีม่วงเอออีกหนึ่งพันคิวเสือแรกหน่อย คิวไม่ไหลแต่เอออย่างอื่นไหลนะครับ อีอะไรครับเนี่ย เท่าไหร่ สามพันเก้าร้อยแปดสิบทุกคนไปกันต่อครับตอนนี้ตัวคูณเราสิบสี่แล้วนะ อีกเจ็ดรอบนะครับ ตัวสีฟ้ามา อืมโอเคครับ ไหลไปโอ้โหไม่ไหลอ่ะ ฮะทุกคนสองพันสาม สองพันสามร้อยยี่สิบนะครับ ไป ไปกันต่อครับไปกันต่อ อีกห้ารอบสุดท้ายครับอุ้ยทุกคนมึงหมื่นสอง เฮ้ย เมื่อกี้ไอ้เขียวใช่ป่ะ ไอ้เขียวตัวสีฟ้าใช่ป่ะทุกคน หมื่นสอง หมื่นสองทุกคนจำดูไม่ผิดแน่หมื่นสองแน่ ดูไม่ทัน ย้อนกลับไปดูใหม่ได้นะ เฮ้ย วี ดี พี ป่ะ โอ้ยไม่เข้าอ่ะ เฮ้ย มาดิ ลงมาดิ เฮ้ย ไม่ แต่ยังไหลอยู่นะ ยังไหลอยู่ อุ้ย ตัว ตัวทองด้วยเว้ย เข้าป่ะ เข้าป่ะ ไม่เข้าว่ะ เฮ้ย เจ็ดพันสองละเมื่อกี้ มาดิ อือหือ มันไม่เข้าเว้ยทุกคน แต่แบบแตกหนักมากนะ โอ้โห ยังอึ้งอยู่ที่ ที่ผมไม่พูดอะไรคือมันยังอึ้งอยู่เว้ยทุกคน เก้าพัน เฮ้ย อึ้ง ผมอึ้งแต่ได้หมื่นสองเมื่อกี้แล้ว <laughs> เฮ้ย สี่หมื่นห้าแล้วตอนนี้ สุดท้ายครับ สุดท้าย สุดท้ายเลยทุกคน โอ้โห สองหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบ เอ้ย สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบทุกคน เชี่ย อึ้งอ่ะ อึ้ง โอ้โห ไม่คิดว่าสาวถ้ำจะให้ขนาดนี้นะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวผมขอซื้ออีกสักรอบแล้วกันนะครับ เฮ้ย รอบนี้มาสี่ตัวว่ะ คือไม่คิดว่ามันจะให้ขนาดนี้ทุกคน คือตอนที่เราผมเล่นสดอ่ะ โอ้โห สาวถ้ำเอากินเรียบเลยอ่ะ สองวันก่อนอ่ะ ที่ผมไลฟ์สดอ่ะทุกคน ดูปะ หาว่าคนได้ดูนะ คือโอ้โห สาวถ้ำผม เกลือครับ เกลือสุดๆเลย เล่นไม่ได้เลย โอ้ย มาดูช็อตนี้ก่อน พันแปดไป จริงๆ หากคนยังไม่ได้ดูนะ ไปย้อนดูได้นะครับ คือแบบ โอ้โห สาวถ้ำผมโคตรเกลือเลยนะครับ แต่นี่มันให้ว่ะ เออ ดีเว้ย ไหลอยู่ โอเค มา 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 อืม เจไป คิวครับ ไอ้เขียวหน่อย ไอ้สีสิบมาครับ ไอ้สีฟ้าไหลอยู่ครับทุกคน เออ ไอ้เขียว สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ โอ้ย ใกล้จะห้าหมื่นเลยนะ สี่ สามรอบสุดท้ายครับ สองรอบเบ้าไปว่ะ หนึ่งรอบแล้ว โอ้ย มาอีกแล้ว สองพันสี่ เฮ้อ เป็นไงล่ะ เออ เสาทับมันให้ว่ะ มา สุดท้ายครับ ไม่ได้อะไรเลย <laughs> โอ้ย ทุกคน แปดพันหกร้อยสี่สิบ นะครับ จบไปครับทุกคน ซื้อรอบที่สองของเรานะครับ ได้มาแปด แปดพันนะครับ เฮ้ย เข้าผีป่ะ อุ้ยเลยว่ะสองตัวเมื่อกี้ โอ้ไม่เข้าว่ะทุกคนอ่ะโอเคครับนะ อี พี ที่สองนะครับทุกคนจาก สองหมื่นสองพัน นะขึ้นมา สี่หมื่นแปดพัน อ่ะ เฮ้ย ครึ่งแสนแล้วเนี่ยครึ่งแสนแล้วนะเนี่ย อีกห้าเอ่ออีกห้าหมื่นห้าหมื่นสองทุกคนได้แสนแล้วนะ โอ้โห อ่ะโอเคครับทุกคนนะ เอ่อ อี พี ที่สองของเรานะครับนะ สาวถ้ำกับเกมสาวถ้ำของเรานะจบที่ สี่หมื่นแปดพันแปดร้อย นะทุกคน โอเคครับเดี๋ยว ผมบอกแล้วนะครับผมจะทำให้ถึงแสนนะครับเดี๋ยว อี พี ที่สามนะจะเจอกับเกมอะไรนะก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับทุกคนนะ นะ เล่นทุนต่อนะครับแต่คนละเกมนะครับทุนต่อนะครับแต่คนละเกมนั่นเองนะทุกคนนะอ่าแล้วก็เข้ากลุ่มวัฒนธรรมนะครับลิงก์เรียกใต้คลิปได้เลยนะครับสามารถทักมาพูดคุยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ